ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูครับ จากใบอ่อนแดงๆแล้วเริ่มเป็นใบจริง หมดแล้วครับ
ยอมรับไหม
ครับ แค่สิบห้าวันครับ
อืม
เป็นใบจริง ปกติ เท่าไหร่นะครับที่ว่ายอด
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันนะครับ
ถึงจะเป็นใบแก่
แต่อันนี้เรา หยอดอะมิโนบีพี
เร็ว
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับสิบห้าวันครับ
อืม อืม
หลังจากสิบห้าวันมาดูเป็นใบจริง
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับ นั่นก็แสดงว่า
อืม
รากเขาหากินอาหารได้สมบูรณ์ ได้ดีเนาะ อะมิโนบีพีครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งทำให้รากทุเรียนสมบูรณ์
อืม
หากินอาหารได้ คล่องตัว เอามาเลี้ยงต้น ทำให้ใบ เป็นใบจริงเร็วขึ้นนะครับ
ใบเยอะเลยเนาะ
ปกติจะสี่สิบห้าวัน ก็จะมาเหลือแค่สิบห้าวัน ครับเราจะพาท่านผู้ชมดูหลายๆต้นนะครับ ผลของการหยอดอะมิโนบีพี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับกับต้นทุเรียน อายุแปดเก้าเดือนครับได้ผลครับ
แต่ก่อนจะหยอดแล้วก็เจาะดินเป็นวงกลมก่อนเนาะ
สับ ครับ
เจาะให้มีรูพรุนเหมือนเหมือนพรวนดินนะเนาะ
ครับ
น้ำเออตรงนี้เขาก็จะได้มา
อาศัยอยู่ในตัวนี้แล้วก็จะเก็บความชื้นไว้รอบๆ
อ่า มาขัง บริเวณความชื้นพอมีความชื้นปุ๊บรากวิ่งมาเลย
ครับ
พอวิ่งมาปุ๊บเราหยอดเลย
หยอดเออ
นะ
รากเขาก็จะได้ สารอาหาร
อืม
ครับเกษตรกรท่านใดครับ สนใจสอบถามการดูแลต้นทุเรียนการให้ปุ๋ยต้นทุเรียนแบบไหนอะไรทักแชทของท่านดรกรสุขเกษม ได้นะครับหรือโทรสอบถาม ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ครับ ต้นทุเรียนอายุหนึ่งปี ดูแลยังไงการให้ปุ๋ยอะไรยังไงหรืออะมิโนบีพี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งใช้ได้แบบไหนฉีดพ่นหรือหยอดโคนครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ ทักแชททักไลน์ของท่านได้ครับ
การจัดการหญ้าก็เราก็ตัดเอาเนาะ
ครับ
ตัดเอา ตัดให้สั้นไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเก็บน้ำไว้เยอะเกิน ถ้าเก็บน้ำไว้เยอะเกินก็ ใบจะเหลืองเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
เสร็จแล้วน้ำน้ำจะอุ้มอยู่
อืม
ตลอด
ต้องให้เขา เออ
ต้องให้เขาเปียกสลับแห้งเนาะต้นทุเรียนเนาะ
เออใช่ใช่
ครับ
เวลาหน้าแล้งเราก็
น้ำ
ไม่ต้องตัดหญ้า
ครับ
เออ
นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับโอ้ กบ
ต้นนี้ก็ทำไว้เหรอ
ครับ
เออ
เนี่ย จาก ยอดอ่อนแดงๆเริ่มเป็นใบจริงหมดแล้วครับ
ไม่ได้หรอก เราต้องให้เห็นจริงไม่งั้นเขาเอาไปใช้แล้วไม่ได้ผลแล้วเขาจะโทรมาว่าต่อว่าเอา
ครับ เราก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นจากสวนเลยนะครับ
อืม
แล้วเราทำให้ผู้ชมเห็นด้วยครับ อะมิโนบีพีไอดี
สิบปากว่าไม่ไม่เท่าตาเห็น
ครับ
สิบตาเห็นไม่เท่ามือทำเนาะ
ครับ
ทำยังไง วิธีการ
หยอดครับ
เออ
หยอดไปที่โคนแล้วก็บีบรอบๆที่เราสับ
เออ
เป็นอันนี้ไว้ครับ
ง่ายไหม
ง่ายครับทำง่ายครับ
เหมือนเด็กเล่นไหม
เด็ก คนแก่ทำได้หมดครับเด็กๆก็ทำได้ครับ
เออ วิธีการเหมือนเด็กเล่น
วิธีการครับแต่ได้ผล
แต่ว่า เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
อย่าง รองรับ
อย่าง
ได้มีเหตุมีผล มีหลักฐาน เชิงประจักษ์เนาะ
ครับ
มีกิ่ง มีกิ่งขึ้นมาให้ตัดอีกแล้ว
อืม
เออ ไม่งั้นไม่มี ถ้าไม่แน่จริงไม่มีกิ่งหรอกเนาะ
ครับ
อืม ซ้อนๆกันเหมือนกัน เอาไว้ เอาไว้หากินก่อน ค่อยๆตัด เพราะกลัวจะเหมือนที่ต้นข้างบ้าน
โตมาแล้วเสียดาย
โอ้โห
เราต้อง
เอาเอามีดฟันดังปังปักปักปักโคมเลย
เราต้องตัดแต่งตั้งแต่เล็กๆเนาะถ้าจงไว้โตเอ้เอากิ่งนี้ออกก็เสียดายกิ่งนี้ออกก็เสียดาย
<laughs> เออ เออ บางท่านบอกปล่อยไปเลยสองปี
ครับมันก็
ไม่ต้องตัดอะไร มันก็ไม่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่เนาะ
ครับ
มันต้องเริ่มตั้งแต่ นี่แหละ
เขา
เล็กๆเนี่ย ตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปเนาะ
ครับ
หกเดือนตัดทีว่างั้นเถอะ หรือไม่ก็หยอด อาร์ ดี เข้าไป บ่อยๆ เดี๋ยวได้ตัดบ่อยเลย
ครับ
สามเดือนทีเลย
<laughs> ต้นทุเรียนสมบูรณ์ครับ
เออ
เราก็จะตัดแก่งกิ่งบ่อย บางท่านก็เสียดาย
เออ มีอีกไหม มีที่หยอดไว้อีกไหม
ที่หยอด
จำได้ไหม